เรียนคุณครูโรงเรียนบ้านสายทุน ทุกท่าน ลูกๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ทางโรงเรียนอยากให้นักเรียนวันนี้นะ อยากดูอะไรต้องได้ดูเข้าใจไหมทั้งวันเลย ทั้งวันหนูอยากให้เล่นตรงนั้นพี่พาเล่นหน่อยถามอันนี้เป็นยังไงไงถามพี่ป.6 ทั้งวันเลยนะ มาตอนไหน ใครยังไม่เคยส่องกล้องจุลทรรศน์ก็จะได้ส่องกล้องไปส่องดูมันจะหา สิ่งต่างๆที่เด็กอยากเห็น อยากทำวันนี้ทั้งวัน
เนี่ยฟัง ก่อน
ว่างภาคไหนถ้าตรงไหน กิจกรรมไหนแน่นเราก็มาภาคบ่าย พี่ป.6 จะมาดูแลทั้งวัน ทุกคนจะต้องได้
ได้รู้ไหมที่โบ
พบทุกกิจกรรมนะดีใจไหม ให้ดูทุกกิจกรรมอยากเห็นอะไรตอบถามพี่ป.6 พี่ป.6 ครับ ทางเรียนขอขอบคุณ พี่ป.6 ท่านครูกฤษฎา ปัตเตที่ได้จัดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์
เออ
ให้กับ
มันโยกเดี๋ยว
นักเรียนโรงเรียนบ้านสายทุ่ง ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วผอ.ขอเปิดงานกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งณ บัดนี้ครับ
ปรบมือหน่อย
เชิญคุณครูทุกท่านครับถ่ายรูปก่อนขอบคุณครูก่อนครับ